ครูกุ๊กชวนกินชวนเที่ยวมาแววช่วงนี้ได้รับการสนับสนุนโดย A-Team Wedding and Events Photo Service เรา organize งาน Wedding และงาน Events ของท่านแบบครีเอทีฟสุดๆ พร้อมช่างภาพมืออาชีพ เพื่อให้งานของท่านได้รับการจดจำไปอีกนาน ติดต่อมาตามเบอร์ที่เห็นนี้เลยครับ ครูกุ๊กชวนเที่ยวอ่างศิลาเที่ยวนี้ตั้งใจจะย้อนยุคจริงๆก็เลย เข้าไปถามจากครอบครัวชาวจีน ซึ่งมีบ้านอยู่ริมถนนอ่างศิลานี่นะครับ สังเกตว่าหน้าบ้านจะมีโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งท่านบอกว่ากราบไหว้มากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ครูกุ๊กเข้ามาดูในโรงงานนะครับเนี่ยฮะเป็นตัว boiler ซึ่งเขาใช้ไม้ฟืนในการทำให้ร้อนแต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับเขาซื้อเศษไม้จากโรงเลื่อยไม้เห็นไหมฮะจะเห็นไม้เป็นท่อนๆมา ทำให้เดือดแล้วไงไปไงต่อครับ อธิบายนิดนึงฮะ
ครับก
จากตรงนี้แล้วถ้าน้ำเดือดแล้ว
็ น้ำเดือดแล้วก็ความจะได้ไอความร้อนไปที่ตามตามท่อครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่ตัว ตัวนึ่ง ตัวนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวให้สุก
ไล่ขึ้นรางนี้แหละฮะ
ครับผม
ขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆจน
ก็ปัจจุบันนี้ทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ก็ต้องมีเครื่องจักรมาช่วย
นี่ครับนี่จะเป็นเครื่องอบที่เส้นแห้งหมาด
หมายถึงว่านึ่งเสร็จอบต่อ
ๆครับผม
หมาดๆแล้วก่อนจะไปตากแดด
อ่าอย่างที่ลูกชายพูดให้ฟังเนี่ยนะครับ ก็จะไปตากที่ลานนี้ ถ้าจะให้เข้าลึกถึงแก่นแท้จริงๆต้องถามจากผู้พ่อท่านนี้แหละครับผมก็ขออนุญาต
มีที่มาที่ไปอาแปะเล่านิดนึงว่าตั้งแต่เริ่มต้น
เรียกอาแปะ
ในเมืองไทยอ่ะ
ไอ้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ แรกๆเนี่ยเมืองเมืองชนเนี่ยเมืองเมืองชนเนี่ย
นี่แค่เกริ่นๆนะครับ ถ้าท่านอยากจะฟังประวัติเต็มๆ อยากจะให้ไปฟังจากปากกับ เดินซะทั่วโรงงานทำเอาครูกุ๊กเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็สนุกครับ เราไปเติมพลังที่ร้านศิลาคอฟฟี่ในช่วงสายๆของวันเดียวกัน อยู่บนถนนอ่างศิลานี่เองนะครับ ดูบรรยากาศร้านสิครับว่าน่านั่งขนาดไหน ภายในห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ตอนว่ายังไม่ทันสั่งอาหารก็ได้พบกับชายหนุ่มซึ่งขี่รถเวสป้ามา ผมก็เลยอยากจะรู้จักซะหน่อย
สวัสดีครับพี่ผมมากินกาแฟร้านนี้เห็นพี่ขี่มาเป็นลูกค้าเหมือนกันป่ะฮะ
เป็นเจ้าของร้านครับ
เอ้าศิลาคอฟฟี่
ใช่ครับ
มีอะไรจ้าบบ้างนอกจากกาแฟ
อ่าเดี๋ยวเชิญเชิญด้านในเลยครับไหนๆมาแล้ว
ขอบคุณครับ
จะมี อันนี้เป็น ศิลาลาเต้
และไอ้ถ้วยเล็กๆนั่นน้ำเชื่อมหรืออะไรครับเนี่ย
นะครับ อันนี้เป็นน้ำชานะครับ เอาไว้เวลาบางทีทานแล้ว
เอ้า
ลูกค้าเลี่ยนๆเอาไว้ล้างปาก
โอ้โหมาเก๋ครับเนี่ยมีนะฮะ
มาสองถ้วยเลยครับ
มีพี่มีอาหารด้วยเหรอเพิ่งรู้อย่างนั้นสั่งจานแรกดีกว่าอะไรดี
อ่ามาถึงจานแรกก็เอารองท้องไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอเป็นแนะนำเป็นสลัดศิลานะครับ
ครับ
อ่าทางร้านเราก็ก็ขึ้นชื่อตรงนี้อ่าเราจะใช้กุ้งสดๆนะครับผัดด้วยแป้งปอเปี๊ยะ
ครับ ครับ
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดนะ signature ของร้านเราเลยเป็นผัดไทยเส้นสปาเกตตี้นะครับ
ครับ แต่ทำสไตล์ผัดไทยข้าวเหรอพี่จานไหนดี
ผมขอเป็น แนะนำเลยนะครับเป็นข้าวผัดปลาเค็มนะฮะบางทีบางบางร้านเนี่ยเราอาจจะไปเห็นว่าข้าวผัดจะเป็นปลาเค็มชิ้นใหญ่ๆแต่ที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นปลาเค็มชิ้นแล้วเราก็พยายามจะทำให้เขาละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็ผัดกับข้าว
ครับ ฮะ เหรอ เอาแล้วทำไมมีกุ้งอยู่แล้วครับเนี่ย
อันนี้เป็นเมื่อลูกค้าทานปลาเค็มแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเค็มๆเลี่ยนๆเราก็มีเนี่ยด้วยกุ้งเหมือนจะเป็นให้โชว์ว่ามันเป็นคือของอาหารทะเลนะครับมันจะมีความเป็นทะเลอยู่ในนั้นนะครับมา
ครับ ครับ อืม
และสำหรับสาวๆคงต้องชอบตู้นี้ครับ
เมืองชลก็ต้อง ก็ต้องมีความเป็นทะเล
มีเค้กเต็มไปหมดเลย สำหรับครูกุ๊กขอเลือกเป็นเค้กช็อกโกแลตเมนูนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็เดินทางไปที่ตลาดอ่างศิลา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีแล้วครับ
รับรองว่าได้กินปลาสดๆเลยอย่างปลาลิ้นหมาที่เห็นนี่นะครับเห็นไหมฮะตัวสดๆสะอาดใสเชียวเสร็จแล้วเอาลงกระทะทอดแบบนี้นะครับ อึดใจเดียวรับรองว่า แล้วก็จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่เห็นนี่นะครับ ไม่ต้องขึ้นเหลาเราก็สามารถทานอาหารอร่อยได้ขนมเทียนสลัดงาแล้วพี่สวยขายอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีบ้าบิ่นค่ะ มีมะพร้าวแก้ว มีข้าวตอกข้าวตู มีสัมปันนีค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ถั่วกวนกับเผือกกวนหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีดอกทอง
ฟังดู ครูกุ๊กก็สามารถการันตีได้เป็นขนมโบราณเพราะเห็นมาตั้งแต่เด็กไม่ได้ทานนานมากแล้วครับอย่างนั้นผมขอชิมอะไรที่เก่าแก่สักชิ้นสิครับ
ได้ค่ะ
คุณสวยเจ้าของร้านขนมหวานเห็นว่าครูกุ๊กมาถ่ายรายการก็เลยส่งหลานมาเป็นไกด์เฉพาะกิจ
ถ้าจะถามประวัติเนี่ยต้องมาเจอใครคะน้อง
ลุงโอ้ยค่ะ เป็น
ท่านนี้เหรอครับสวัสดีครับลุงโอยครับ เนี่ยฮะท่านนี้แหละครับต้องรู้ดีแน่นอนที่นี่เรียกว่าศาลเจ้าอะไรครับลุง
คุณเท่ากงครับ
มาที่นี่ก็ต้อง
แล้วตั้งมากี่ปีแล้วครับ
กราบไหว้ซะหน่อย นะครับเพื่อความเป็นสิริ
ก็เป็นร้อยร้อยปีแล้วครับ
มงคลก่อนที่จะไป
เป็นที่ สักการะของคนอ่างศิลานี่เลยใช่ไหมครับ
เที่ยวต่อนะครับ
ครับ คือคนอ่างศิลาเขานับถือกันมากครับ
ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปสักการะซะหน่อยนะ น้องไม้บ้านไทยตรงนั้นยังมีอะไรน่าสนใจครับ
นู้นนะคะก็จะมีร้านกาแฟ แล้วก็จะมีร้านขนมจีน แล้วก็
โอ้แต่วันนี้ครูกุ๊กเดินไม่ไหวแล้วสิบุ๊กว่าไงนะมีร้านอะไรอีก
ทำขนมเลไลอะ
เลอเดินไม่ไหวแล้วขอเป็นเทปหน้าแล้วกันหอยจ้อแม่จาลึก
เดินไม่ไหวแต่ยังกินไหวนะครับ ยังไปกินหอยจ้อที่นี่ต่อ
คุณป้าที่ยืนอยู่สงสัยจะเป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับคุณป้าคร
สวัสดีค่ะ
ับ ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อจารึกค่ะ
นั่นไงครับคุณป้าเจ้าของร้านจริงๆด้วย
ค่ะ
ร้านป้าขายอะไรบ้างครับ
ก็แค่ขึ้นกุ้งห้อยจ้อปู แล้วก็ อ่าปูจ๋าปูค่ะ
โอ้โหนี่ถ่ายเลยมาผมเห็นแล้วครับท่านพี่ณวัฒน์ของเรานี่
ก็รายการคุณทำได้ของพี่ณวัฒน์เคยมาถ่ายก่อนเราแล้ว
เคยมาถ่ายรายการแล้ว
การันตีได้ว่าอร่อยแน่นอน
เอาเลยครับ
ยืนยันได้จาก
สี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะทอนสามสิบค่ะขอบคุณนะคะ
เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะป้าเขาขายดิบขายดีบ่ายโมงหมดแล้วนะครับ
กาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ขอบอกว่า
ค่ะ
ปิดแล้วเหรอไม้
หากจะมาที่นี่ให้มาก่อนบ่ายโมงนะครับ ส่วน คลิปหน้าเนี่ยจะเจาะลึก อ่างศิลาอีกครั้งหนึ่งคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ